เหงาเหงาและเดียวดาย แต่พอเล่น Free Fire หายแล้ว
สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่อง B PlayToys วันนี้มีโหมดใหม่มานะครับ คู่หูสุดซิ่งนะครับ เป็นโหมดที่ทาง Free Fire เพิ่งเพิ่มเข้ามาใหม่นะครับ แล้วก็จะมีภารกิจสำหรับเปิดใหม่ให้เราเล่นด้วยนะครับ เล่น ห้า เกม สิบ เกม แล้วก็ ยี่สิบ เกมนะครับ เพื่อนๆ สามารถรับของรางวัลไปได้เลยนะครับ ง่ายๆ เพื่อนๆ น่าจะลองเข้าไปเล่นกันมาบ้างแล้วนะครับ ผมก็เล่นมาประมาณ ห้า เกมแล้วนะครับ จบเกมไม่เคยได้ที่หนึ่งสักรอบเลยนะครับ โอ้โห <laughs> เดี๋ยวมาดูนะครับว่าวันนี้เกมนี้ผมจะได้ที่หนึ่งไหม เพื่อนๆเอาตัวไหนมาเล่นกันบ้างครับ ส่วนผมชอบใช้เป็นตัวเสือนี่นะ เวลากระโดดมันมีม้วนตัว ผมว่ามันเล่นง่ายดีนะ แล้วแต่คนชอบนะครับ แต่เขาใช้โลโบกันเยอะนะครับ เพราะว่ามันได้กล่องโลโบไง แล้วเขาก็เอามาเล่นกันเลยอ่ะ สำหรับสายฟรีนี่คุ้มเลยนะครับ หลังจบเกมมันจะได้กล่องแลกโลโบได้ด้วย ไอ้กล่องสุ่มโลโบนะ เฮ้ย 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 เอาโถเอ้ย ไอ้กระทะนี่ ไม่โดน ไม่โดน ไม่ได้กินหรอก เฮ้ย โดนได้ไงอ่ะ โอ้โห ไม่ได้กิน ไม่ได้กิน โอ้โห เล่นยากนะครับ เพื่อนๆว่าไหม บางทีมันเหมือนจะบักบักนิดๆนะ เนี่ยตรงนี้ไม่ยากเท่าไหร่เลย เรียบร้อย เฮ้ย เกือบตก โอ้โห ตอนนี้ยังไม่มีใครเข้าที่หนึ่งเลยนะ เฮ้ย ได้อยู่ ได้อยู่ โอ้ แต่ว่าเขานำกันเยอะเลยอะไม่ได้กิน ไม่ได้กิน ไม่ได้กินผมหรอก เอาไปเลย เรียบร้อย เอ้ย ตกอะ โอ้โห จังหวะมันหมุนลงพอดี ด่านมันจะสุ่มไปเรื่อยๆนะ ผมว่าด่านนี้ก็โอเคอยู่ ไม่ค่อยยากอะ มันจะมีบางด่านที่มันยากอะ เรียบร้อย เอ้ย โอ้ย ได้ที่หนึ่งแน่เลย โอ้โห ไอ้นี่มาพอดีอีก แข่งกับไอ้เป็ดนั่นน่ะ โอ้โห ไม่ทันไอ้เป็ดแน่เลย โอ้ย น่าจะไม่ทันมั้ง ไม่ได้ที่หนึ่งเปล่า เหมือนมันรีเลย์บักบักยังไงไม่รู้อะ เนี่ยแต่ว่าหลังจากเราจบรอบแล้วมันต้องรอคนอื่นด้วยไง จนกว่าจะหมดเวลา มันคล้ายๆ A I O U นะ มันต้องรอจบเกมก่อน เฮ้ย ได้ที่สองฮะ ไม่ทันไอ้เป็ด ไอ้เป็ดได้ที่หนึ่งนะ สิบเจ็ดคะแนน เราสิบห้าคะแนน มีลุ้น มีลุ้น เกาะหนึ่งในห้าไปเรื่อยๆ น่าจะได้อันดับหนึ่งอยู่นะ แต่ไม่รู้จะทำได้หรือเปล่า ผมไม่เคยได้อันดับหนึ่งเลยไง ส่วนมากที่เขามาเล่นกันนี่เขาก็หวังเอา ยี่สิบ รอบกันทั้งนั้นแหละ โอ้โห <laughs> ปึ้ง เรียบร้อยมาแล้ว ไม่ได้กินหรอก ไม่ได้กินแล้วไม่ได้กิน ด่านนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ ไม่ค่อยยากเท่าไหร่ อันนี้ถือว่าสุ่มมาค่อนข้างดีนะครับ ได้โหมดที่มันไม่ยาก เรียบร้อยยาวไปฮะ ไอ้ตรงนี้ต้องขึ้นตรงกลาง เอ้ย ผมใจร้อนไปหน่อย อันนี้เทคนิคก็คือขึ้นตรงกลางแล้วก็เดินยาวเลยนะ เพื่อนๆน่าจะรู้กันแล้วนะ เพราะว่าเวลาลงมาเล่นมันจะมีคนทำไง ผมก็ทำตามคนอื่นนี่แหละ เฮ้ย นำอยู่นะ นำอยู่นะ ผมนำอยู่ใช่ไหมเพื่อนๆ โอ้โห เนี่ยมัน มันหลอกตา ใจร้อนไปด้วย กลัวไง นี่ไอโรโบมาอีกแล้ว ไอโรโบกับผมน่าจะอยู่อันดับหนึ่งอันดับสอง เอ้ย ทำไมมันโดดสูงไปเลยอะ ไป โอ้ผมไม่ทันมันแน่เลย ไอโรโบเนี่ย แซง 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 เฮ้ย จังหวะได้อยู่ โอ้ย โรโบมันมาแล้ว เนี่ย จังหวะ เอ่อ เน็ตมันเหมือนเน็ตปิงอะ โอ้โห ไอโรโบมันแซงผมไปแล้ว เรียบร้อย เอ้ย ได้ที่หนึ่งเอ้ย ไอโรโบมันตกไปแน่เลย อืม <laughs> เดี๋ยวไปดูเพื่อนๆหน่อยเป็นไงบ้าง เป็ด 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 เนี่ยบางทีมันเหมือนคนอื่นเขาก็โดดสูงนะ แต่เขาอาจจะกระโดดไม่สูงนะ เน็ตมันเหมือนเน็ตมันปิงปิงอะ ลอยเลย มีใครได้อันดับหนึ่งมั่งไหม เม้นมาบอกกันหน่อยดิ จับจังหวะกันยังไงในคนที่ได้อันดับหนึ่งเนี่ย โอ้ย <laughs> อ้าวเอาอีกแล้วเพนกวิน จะผ่านไหมเนี่ยน้องเพนกวินใจร้อนไง เอาพี่เป็ด พี่เป็ด ผ่านแน่เลย ไปเลย เรียบร้อย เวลาจะหมดแล้ว ยี่สิบวิ อันนี้เหมือนเขายอมยอมแพ้แล้วนะ ไม่เล่นเลย กะว่ามาให้มันจบจบเกมไปแค่นั้นนะมั้ง มาสะสมเอาแลกกับโทเค็นเอาเฉยๆ ได้อันดับหนึ่ง เนี่ยเกมต่อไปถ้าผม ติดหนึ่งในสามหรือหนึ่งในห้าน่าจะได้แล้วนะ แล้วลอกสามเฮ้ยด่านนี้ก็ไม่ยากอะแต่มันยากตรงที่ว่าถ้าเราขึ้นนำไม่ได้นะ ใครนำ หนึ่งถึงสองเนี่ยผมว่าได้เปรียบอะเพราะว่า คนมาได้ท้ายมันจะ ไม่ได้นี่ไงไอตัววาร์ปอะ เนี่ยผมตามไอ้ที่หนึ่งที่สองนั้นไม่ทันแน่ โอ้มันชิงของเนี่ยเห็นไหม คือถ้าใครนำแล้วนำยาวเลยนะ คนมาที่หลังมันจะเสียเปรียบอะด่านเนี้ย เฮ้ยแต่ว่าผม เฮ้ย เสี่ยงเสี่ยงเสี่ยงผมอยากติดติดหนึ่งในห้าไง ถ้างั้นผมก็น่าจะนำอยู่นะโอ้ติดไป ไปเลย โอ้โหไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว โดด โดดเนี่ยผมชอบปรมาจารย์กิ๊กก็ตรงเนี้ย ได้ที่หกอ่ะไม่ติดหนึ่งในห้าผมโดนแซงแน่นอนน่าจะนะ ไม่ค่อยมีคนเอานกมานะ นกผมว่าเวลาดู มันกระโดดอะไรเงี้ยมันน่าจะดูยากนะบวกสิบสี่แต้มเอ้ยนำนำ โหแต่คนนั้นมันก็ แสดงว่าคนนั้นเขาติดหนึ่งในสามนะเนี่ยคนที่ได้อันดับสองอะโหอันนี้ ก็โอเคนะดีกว่า ไอ้ด่านที่มันเป็นกล่องหล่นมาใส่หัว เฮ้ยเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ โอ้ยผมลงท้ายๆได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เฮ้ยอันของได้อยู่ได้อยู่ โอ้โหตกอ่ะ เฮ้ยอย่าขวางดิโรโบ เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่เฮ้ยผม น่าจะ มีลุ้นได้อันดับหนึ่งแล้วแหละ ได้อยู่ได้อยู่ เอ้ยมันตกตรงกลางอ่ะโอ้ นี่ถ้าผมลง อันสุดท้ายนี้ได้นะผมน่าจะได้อันดับหนึ่งโหต้องไปลุ้นเลยอะ ว่าจะได้หรือเปล่า โอ้โห โหได้อันดับสิบเอ็ดนะให้ผมเล่นมาดีแล้วนะอันสุดท้ายมัน คนก็ลงมาเยอะแล้วไงมันเป็นรูโบเนี่ยครับจบเกมเราก็จะได้สองกล่องนะครับเพื่อไปลุ้นของรางวัลในกล่องกล่องสี่โลโบนั่นเองนะครับ โอ้โหติดอันดับสอง สามแต้มเองถ้าผมไม่ตกนะ อันโห เลยไม่ได้อันดับหนึ่งอีกแล้ว นี่ผมยังไม่เคยได้อันดับหนึ่งเลยนะครับ ผมว่าหมวดมาใหม่มันก็สนุกดีนะครับ แต่มาสักพักหนึ่งเดี๋ยวคนก็เริ่มเบื่อนะครับ จี เอ็ม คงจะเอาออกไปแล้ว รอวันมันกลับมาอีกนะครับ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับโหมดใหม่คู่หูที่เราเอามาเล่นด้วยกัน นะครับ
Rock to my rhythm.
ช่วงนี้ผมว่ายังไม่มีกิจกรรมสุ่มอะไรน่าสนใจก็เลยยัง ไม่ได้ทำ
Rock to my rhythm.
คลิปออกมานะครับ อันนี้ก็เป็นต้นเดือนวันที่หนึ่งวันที่สองแล้ว หลังจากนี้มันคงจะมีกิจกรรมสุ่มอะไรที่ เป็นของน่าสนใจมาอีกนะครับ
Rock to my rhythm.
ฝากกดติดตามกด Subscribe ช่อง BPLAYTOYS ด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อน สวัสดีครับ